สวัสดีครับคุณลูกค้านะครับผมอันนี้เครื่องที่ส่งมาให้นะครับผมเรามีการปรับปรุงแก้ไขให้ลูกค้าแล้วนะครับโดยใช้มอเตอร์เดิมที่ลูกค้าส่งมานะครับเป็นไทยสินห้าแรงนะครับผมอ่าทีนี้มาดูส่วนผสมที่ลูกค้าส่งมาพร้อมเครื่องนะครับก็จะเป็นมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันกน,น่าจะเป็นพวกากมีขา้กาวโพดไหม ข้าโพดบดบดังอะไรพวกนี้แหละมาดูเนาะเอาเป็นเป็นวัสดุที่ลูกค้าส่งมากันล้วกันเราจะมาลองเชื่อนกันนะครับวดนเด้ออ่ะเปมเลยครับท้ามาแล้วมาแล้วเยี่มเลย นะครับผมอัดอาหารไก่นะครับรดีบรครับแปล่อยให้ดปล่อยให้มันไหล นี่เป็นเป็นเบเกอร์เป็นสวิตท,ที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ครับมันเสียกดไม่ลงนะครับตัวตัวออนกดไม่ลงนะครับอันนี้ของลูกค้าก็ไปแก้ไขเอานะครับ